ค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจให้แอดบีนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับแอดบีนะ สวัสดีค่ะ
จีนบ่ายนะคะ จีนบ่ายวันที่ยี่สิบสามเราจะให้ทุกคนนะคะ วิ่งสี่ สายลูดให้ลูดห้านะคะ วิน หก เจ็ด แปด ตัววินนี้เราจะให้ทุกคนจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะเจาะให้ห้าแปด เจ็ดแปด สี่หก แล้วก็เลขสามตัวจะให้เป็น สี่ หก เจ็ด นะคะ แล้วก็ ห้า เจ็ด แปด วิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็น ห้านะคะ หก ลูด ห้านะคะ วิน เจ็ด แปด เก้า จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะให้เป็นห้าเก้านะคะ แปดเก้า หกเจ็ด หก เจ็ด แปด แปด เก้า ห้า วิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็น ห้าเหมือนเดิมนะคะ ห้าเหมือนเดิม จับมัดกันเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ พอมัดเสร็จแล้วได้เด่นตัวไหน ให้ทุกคน เอาไปเสี่ยงโชคนะคะ บ่ายนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะ